นี่มันคือเซิร์ฟที่หน้าด้านที่สุดที่ผมเคยเจอมา ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เซิร์ฟนั้นเนี่ยมีชื่อว่า แปดสิบเก้า School เป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดแล้วก็ลงทุนมากๆ จ้างคนดัง ลงทุนจ้างคนดัง แต่ไม่ลงทุนออกแบบระบบไม่ลงทุนในระบบ แต่มันเลือกที่จะ Copy แล้วก็ดูดสคริปต์ของเซิร์ฟอื่น เช่นของเซิร์ฟ โฟร์ King So Cute และอาจมีอีกหลาย ๆ เซิร์ฟที่มันดูดเอาไปใช้เปิดเซิร์ฟมันแบบหน้าด้านๆ คือเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผมคิดไปเองว่ามันคล้ายหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเป็นการที่ผมเข้าไปดูทีมงานผมเข้าไปดู แล้วก็ชัดเจนเลยนะว่ามันเหมือนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเลือกโรงเรียน ระบบเมนู skin อาวุธที่จริง ๆ ก็มีขายใน เอ อาร์ Store ร้านผม แล้วก็ร้านทีมงานผมแต่มันเลือกที่จะดูดไปแล้วก็เอาไปใช้แบบ error แบบชุยๆ สิ่งเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเกิดขึ้น ไม่ควรมีเซิร์ฟไหนที่ต้องมาโดนแบบนี้นะครับการที่เขาทำแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นการบอกตัวเขาเองแล้วว่าเขาไม่มีประสิทธิภาพพอนะต้องดูดต้อง dump สคริปต์เซิร์ฟอื่นไปเอาไปใช้เพราะตัวเองไม่มีสมองมากพอที่จะคิด เพราะฉะนั้น อี พี หน้าผมจะมาชำแหละให้ดูนะว่าเซิร์ฟมันเนี่ยเอาอะไรไปใช้บ้าง มีสคริปต์ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวติดตามกันยาวๆ ผมคิดว่าไม่ควรให้มีที่ยืนหรือว่าไม่ควรที่จะมีคนเล่นเนี่ยเพราะมันไร้จรรยาบรรณสิ้นดี